คอลัมน์คนปลายซอย ประจำวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 พระราชินีที่ครองใจจีน บันทึกเสด็จเยือนจีนจะไม่สมบูรณ์เลย ถ้าผมไม่นำเสียงแซ่ซ้องชื่นชมจากประชาชนชาวจีนและชาวไทย ที่มีต่อสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีมาบันทึกไว้ด้วย ก็ตามเคยแหละครับ บันทึกนี้ไม่ใช่จากผมเขียน หากแต่รวบรวมมาจากเพจภาษาจีน ที่คนไทยผู้มีความรู้ด้านภาษาศาสตร์ แปลเผยแพร่ในโลกสังคมออนไลน์ รวมถึงจากที่คนไทยถอดความรู้สึกถ่ายทอดไว้ด้วย ดังต่อไปนี้ Love Thai Culture Hashtag สื่อต่างชาติเสนอข่าวชื่นชมพระราชินี ในวงเล็บ รวมถึงกระแสสังคมออนไลน์จีน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จเยือนจีนอย่างเป็นทางการ ตามคำทูลเชิญของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 พฤศจิกายน 2568 ในจีนก็เกิดกระแสสื่อสังคมออนไลน์ที่กล่าวถึงฉลองพระองค์ที่งดงามของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี รวมถึงพระอิริยาบถที่งดงาม และพระพักตร์ที่ทรงแย้มพระสรวลอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งยังมีพระวรกายและพระพักตร์ที่งดงาม แม้กระทั่งสื่อจีนจำนวนมากก็นำเสนอข่าวนี้ ไม่เว้นแม้กระทั่งสื่อในฮ่องกงและไต้หวัน ต่างก็นำเสนอข่าวเกี่ยวกับกระแสชื่นชมฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นสื่อระบุว่า ในงานเลี้ยงที่กรุงปักกิ่ง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงฉลองพระองค์ชุดไทยโบราณสีดำ ที่ตัดเย็บจากผ้าไหมไทยลายเข้มประดับเส้นทอง พร้อมกระเป๋าทรงสีดำ ส่งให้ภาพลักษณ์โดยรวมของพระองค์ดูสง่างาม สุภาพ สำรวม และมีความหมายลึกซึ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในช่วงไว้ทุกข์ การเลือกฉลองพระองค์สีดำ จึงยิ่งได้รับความสนใจและความชื่นชมจากชาวจีน หรือในอีกบทความหนึ่งของสื่อจีนรายงานว่า เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน ระหว่างการเสด็จเยือนจีน พระมหากษัตริย์และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลา ณ อนุสาวรีย์วีรชนประชาชนจีน ที่จัตุรัสเทียนอันเหมิน โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกลายเป็นจุดสนใจ เพราะฉลองพระองค์ที่ทรงเลือกสวมใส่ทุกวัน ล้วนได้รับเสียงชื่นชม จินตนามาน้อยกิจนี ในฐานะสื่อมวลชนที่เดินทางเข้าออกไทยจีนเกินกว่า10 ครั้ง วันนี้ขอบันทึกถึงการเสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ของในหลวงพระราชินีเก็บไว้ด้วยความรู้เท่าที่มีค่ะ #50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ประการแรกการจัดขบวนรับเสด็จยิ่งใหญ่ถวายการต้อนรับ บอกเลย เป็นพิธีการขั้นสูงสุดเท่าที่เคยศึกษามาในส่วนของประมุขแต่ละประเทศ ประการที่สองพระพักตร์เปื้อนยิ้มในหลวงของไทยกับรอยยิ้มแก้มแตก ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง คือคำตอบที่เจิดจรัสพัดปลิวไปปะทะใบหน้าของคนทั้งโลกให้สะดุ้งสั่นไหว ประการที่สาม สถานที่เสด็จเยือนเน้นการสอดประสานวัฒนธรรมและศาสนาอย่างลึกซึ้ง ดึงการศึกษาและเทคโนโลยีล้ำหน้ามาเข้าคู่กันอย่างลงตัว บ่งชี้ถึงความพร้อมที่จะร่วมรักษาและพัฒนาไปด้วยกัน ประการที่สี่การให้เกียรติระหว่างกันพอดิบพอดี ดูได้จากสีของเครื่องแต่งกายผู้นำจีนและภริยา ที่สอดประสานกับบุคคลสำคัญที่มาเยือนแม้จะอยู่ในช่วงไว้อาลัย จึงเน้นน้ำเงินทองเทา เรียกว่าเข้าใจในคำว่ามีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน สิ่งที่เอ่ยมาอาจจะไม่ครบถ้วนแต่แสดงออกถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นดุจครอบครัวเดียวกัน ตามที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวและในหลวงของเราตอบว่า รู้สึกอบอุ่นเป็นการทูตขั้นสูงที่น่าเรียนรู้ยิ่งนัก แต่เหนือสิ่งอื่นใด พระราชินีไทยกลับขโมยหัวใจใครต่อใครที่ได้ยลพระสิริโฉมที่สุดแสนจะ smart อ่อนหวาน เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่ง และส่งพลังในทุกพระอิริยาบถ ทั้งชุดไทยชุดอะไรอะไร เน้นน้อยแต่มาก เรียบ แต่โก้ ส่งประเทศเทใจให้หมดเลยเพคะ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สะใภ้จีนบายฮูหยินปักกิ่ง คนจีนชื่นชมพระราชินีไทยอย่างล้นหลามงดงามสง่างามและสมพระเกียรติทุกพระอิริยาบถ ช่วงการเสด็จเยือนจีนที่ผ่านมา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงได้รับกระแสชื่นชมจากชาวจีนจำนวนมาก ทั้งในเว่ยป๋อ เรดโน้ต TikTok ข่าว Today News WeChat Channel และโซเชียลมีเดียจีนทุกแขนง หลายคนกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า งดงาม สง่างาม และเต็มไปด้วยพระบารมีสมพระเกียรติ จากคอมเมนต์นับหมื่นที่ปรากฏ สามารถสรุปด้านที่ชาวจีนประทับใจเป็นพิเศษได้ดังนี้ 1. ฉลองพระองค์งดงาม เรียบหรู และไร้ที่ติ ชาวจีนจำนวนมากชื่นชมการเลือกฉลองพระองค์ของพระราชินี สีและโทนชุดสวยสง่า เครื่องประดับเรียบง่าย แต่เพิ่มความมีระดับ ทุกชุดดูแพง และมีความเป็นทางการอย่างพอดี หลายคนถึงกับกล่าวว่า 5 วันของทริปนี้ ทุกฉลองพระองค์งดงามที่สุดทุกวัน 2. พระวรกายสง่างาม กิริยามารยาทงดงาม คำชื่นชมที่พบมากที่สุดคือ พระอิริยาบถสำรวม พระสุรเสียงอ่อนโยน กริยาท่าทางมั่นคงและนุ่มนวลในเวลาเดียวกัน แม้ทรงสวมรองเท้าส้นสูงทั้งวัน ก็ยังทรงพระราชดำเนินได้อย่างงาม ดั่งแบบอย่างของราชสำนัก ชาวจีนใช้คำว่า ตวนชวนต้าฟง ตวนชวนยูยา สุภาพ สง่า และมีความงามแบบผู้ดี 3. พระสิริโฉมผุดผ่อง งามอย่างมีบารมี ชาวจีนจำนวนมากยกให้พระองค์เป็นภาพจำของราชินีผู้สูงศักดิ์ หลายคอมเมนต์กล่าวว่า สวยมากแบบสง่างาม มีออร่าราชินีของประเทศ รัศมีความงดงามจับใจ บางคนถึงกับบอกว่า คือราชินีที่งดงามที่สุดที่เคยเห็น 4. ทรงมีพระจริยวัตรงดงามและทรงเข้มแข็ง หลายคนประทับใจในพื้นเพความเป็นทหารของพระองค์ และกล่าวว่า พระสรีระขันแข็งแรง พระทัยเด็ดเดี่ยว ทรงมีวินัยและความตั้งใจสูง บางคนนิยามว่า แม้ยากแค่ไหน ก็จะไม่ทรงทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และประเทศไทยเสียพระเกียรติแม้แต่น้อย 5. ทำให้ภาพลักษณ์ประเทศไทยดูงดงามยิ่งขึ้น มีชาวจีนจำนวนมากกล่าวว่า อยากไปเที่ยวประเทศไทย เพราะประทับใจราชินี ราชินีไทยมีความงดงาม แบบที่ทำให้รู้สึกอยากรู้จักประเทศไทยมากขึ้น บางคนถึงกับบอกว่า เป็นราชินีในดวงใจของชาวจีน จงไถ่หยี่เจียชิน ธรรมะไวยใส กระดุมคู่และบทเรียนภาวะผู้นำที่ลูกเรียนรู้ได้จากฉลองพระองค์ เคยคิดไหมคะ ว่าการแต่งกายสามารถสอนมารยาทสอนความลึกซึ้งของผู้นำให้ลูกได้ โดยที่ไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว ภาพการเสด็จเยือนประเทศจีนของในหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทำให้คนไทยทั้งประเทศรู้สึกปลาบปลื้ม แต่สิ่งหนึ่งที่สะดุดใจพ่อแม่จำนวนมาก คือฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยมที่ใช้กระดุมคู่ กระดุมแบบนี้ไม่ใช่กระดุมปกติค่ะ แต่เป็นสัญลักษณ์การแต่งกายของชาวจีนมายาวนานตั้งแต่ราชวงศ์ถัง และถูกถือเป็นรายละเอียดแห่งเกียรติและสัมมาคารวะในวัฒนธรรมจีน การที่ฉลองพระองค์ทรงออกแบบให้มีกระดุมคู่ คือภาษาที่ลึกกว่าคำพูด เป็นซอฟต์พาวเวอร์เพียงปลายเข็ม ที่สื่อว่า ประเทศไทยให้เกียรติคุณ เรายืนเคียงข้างคุณด้วยมิตรภาพ พ่อแม่ที่เห็นภาพนี้ เล่าได้หนึ่งบทเรียนสำคัญให้ลูกฟังได้ทันทีค่ะ มารยาทผ่านการแต่งกายคือภาวะผู้นำที่เริ่มต้นได้ตั้งแต่วัยเด็ก เพราะในโลกนี้ ผู้นำไม่ได้วัดกันที่ตำแหน่ง แต่เริ่มต้นจากความเคารพ การให้เกียรติคนตรงหน้าอย่างถูกกาลเทศะ เด็กที่ได้รับการปลูกฝังเรื่องนี้จะเติบโตเป็นคนที่รู้ว่าควรแต่งกายยังไงให้เหมาะกับสถานที่และวัฒนธรรม ให้เกียรติผู้อื่นแบบไม่ต้องมีใครบอก สื่อสารความเคารพผ่านรายละเอียดเล็กๆ เข้าใจว่าผู้นำที่แท้แสดงออกผ่านความสุภาพอ่อนโยนมากกว่าความดัง เพราะการแต่งกายคือบทเรียนแรกของ Leadership Soft Skills และเป็นภาษาสากลที่ลูกจะใช้ได้ทั้งในไทยและในโลกกว้าง ครับ เป็นพระราชินีในดวงใจของชาวจีน เพียงประโยคนี้ประโยคเดียว คำอื่นก็ไม่จำเป็นต้องเอ่ยแล้ว ฉะนั้นขอจบบันทึกไว้เพียงเท่านี้ เปลวสีเงิน